วันนี้เรามาทานข้าวกันที่ไหนคะ
แล้วแต่ปุ๊
อะไรคะ
ชื่อร้านข้าวจ้า
ตกใจหมด ที่นี่มีเมนูเด็ดเมนูดังอะไรบ้างคะ
ครับก็มีหลายเมนูนะครับอาทิเช่นเป็น นำๆเลยก็คือข้าวผัดนะครับข้าวผัดทะเลข้าวผัดปูแล้วก็เป็นพวก
ค่ะ
ต้มยำโป๊แตก
ค่ะ
แกงเลียงแกงส้มแล้วก็เป็นพวก ผัดผงกะหรี่นะครับเป็นพวกทะเลผัดผงกะหรี่ปูนิ่มผงกะหรี่
ค่ะ เน้นซีฟู้ดค่ะ
แล้วก็ครับผมแล้วก็ จะเป็นพวกปลากระพงก็มีประมาณ13เมนูปลากระพงราดพริกปลากระพงสามรสปลากระพงผัดชาต้มยำปลากระพงปลากระพงนึ่งจุดเด่นของวัตถุดิบเราก็
ค่ะ
มาจาก อย่างปูเนี่ยฮะเราจะใช้ปูเป็นจากสตูลนะครับแล้วเราก็จะน็อก
ค่ะ
น้ำแข็งมาไว้ที่ร้านเราแล้วก็อย่างพวกกุ้งเราก็จะใช้กุ้งของ
ค่ะ
ฉะเชิงเทรานะครับเป็นกุ้งแม่น้ำ
กันเสร็จแล้วชอบเมนูอะไรบ้างคะ
แหมเยอะจริงๆนะ
อืม
ไอ้ที่ชอบตั้งแต่เริ่มแรกก็คือโป๊ะแตก
โป๊แตกค่ะ
แหมดีมากเลยชื่นใจ
น้ำค่ะ
สดและชื่นใจมากเลย ส่วนในเมนูต่อมาเห็นก็รู้ว่ามันต้องอร่อย ปลากระพงผัดชา
คือ อ๋อค่ะ เครื่องเยอะสมุนไพรเยอะเลยค่ะใช่ค่ะ
มองเห็นก็รู้เลยไม่ต้องไปกินเลยบอกพอเห็นครั้งแรกบอก เชื่อเลยคุณหวาเนี่ยเขาอร่อยมากเลย
อ่า
และที่สำคัญที่สุดชอบปูมากเลย
อ๋อ ปูหวานมากเลยค่ะเนื้อหวาน
โอ้โหเนื้อแน่นมากเลยครั้งแรกเราก็ไม่คาดหมายว่า
ค่ะ สดมาก
ปูมันจะอร่อยอย่างนี้เนื้อมันแน่นแล้วเนื้อมันหวาน
ค่ะ
อร่อยจริงๆ